โอเคครับ กลับมาพบกับผมนะครับ got TV gamer นะครับ วันนี้เราจะมาสอนลงเซฟเกมนะครับ naruto ชิปเดน Ultimate Ninja Impact เมืองทองธานีทุยไม่ใช่แล้ว โอเค เดี๋ยว โอ้ย มันเยอะแค่หรอ เยอะแค่หรอเยอะก็เอาออกไปสิครับ เดี๋ยว โอเคครับ ขั้นแรก ผมมีเครดิตอยู่นะครับ ผมเอามาจากคนคนหนึ่ง เดี๋ยว ขั้นแรกนะครับพิมพ์ว่าเซฟเกม naruto นะครับคลิกเข้าอันแรกเลย แล้วก็โหลดอันแรกเลยนะครับ โหลดไปปั๊บผมใช้ ES ฟรีในการดาวน์ ES ในการดาวน์โหลดนะครับพอโหลดเสร็จแล้ว เราจะได้แฟ้มนี้มานะครับ กด แตกไฟล์ไปที่ naruto Impact อันแรกเลยนะครับ ผมจะสอนแบบรวดเร็วหน่อย ไม่ทับ มีอยู่แล้วครับ ผมมีอยู่แล้ว โอเค ดูแล้วกดเข้าไปหนึ่งครั้ง เดี๋ยวกดเข้าอีกหนึ่งครั้ง เอาสองอันนี้คัดลอกครับ ออกมาที่ หน้านี่นะครับ เลื่อนลงมามันจะมีคำว่า PSP กด Save Data กดวางเลยครับ ผมวางไปแล้วแหละ ผมไม่วางหรอก โอเคครับ ผมจะเปิดตัวละครให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้มาไวกับไว ก็ได้แค่ดึกอะแต่ขี้เกียจไงฮะ รอนานก็ช่วงนี้ทำคลิปเล็กๆน้อยๆก็พอนะครับ โอเคครับ นี่ ซึ่งผมลง เซฟ ไว้แล้ว เครดิตก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่ะ ผมมาทำให้ดูเลยอ่ะ ไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ ได้หมดทุกตัวละครครับ โอเคครับ งั้น เดี๋ยว เตรียมตัวอื่นก็เหมือนกันนะคะ แต่ผมจะ ไม่เอาก็แล้วกันนะครับ เอ๊ะ อ่ะ งั้นเล่นให้ดูสักตาเลยก็แล้วกันเนาะ โอเค แล้วขอเล่นเป็น ตัวดีวะตัวไหนดีวะ โอเคผมเล่นซาสึเกะครับกับ naruto หัวเทียน นี่โหลดเร็วๆดี โอเคครับอุ้ยเวลาอัดทำไมแหลกเวลาเล่นโอ้โหโคตรลื่นแบบ มิสิคอล เอ้ย mission start ดิ มิสิคอลโอ เคนี่ เมื่อกี้ผมฟันอากาศ ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเมื่อกี้ ขอโทษนะครับ นี่กดค้างครับ เดี๋ยวแลกหมัด นี่ นี่ จ้า เดี๋ยวแล้วดาบมาอีกจากมือหนึ่งยังไงเนี่ย โจ้อุ้ยเดี๋ยว โจ้ โอ้โห เมื่อกี้ก็ไม่เข้ามา คือ เซ เมื่อกี้ไม่เข้าเฉย เซ เรียบร้อยโง่หรือฉลาดเนี่ย ต๊อกต๊อกต๊อก เลือดหยดเลย โย เชียง บุ้ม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  เดี๋ยวมีคนโดนลูกหลง เดี๋ยวมีคนโดนลูกหลง เดี๋ยวมีคนโดนลูกหลงโอ้โหอะไรต่อหน้าเนี่ย เดี๋ยว พันปักษาแต่มีแค่ปักษาเดียว เดี๋ยว แป๊บ ใช่ไหมแป๊บ ตุ้ม แต่ผมชอบมินาโตะมากกว่านะนี่ จ้อซ้ำต่อซ้ำต่อ เชงเชงเชง โอเคครับ ก็ขอตัวลากันไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับตอนนี้กรุณาไปนอนกันได้แล้วนะครับ ผมก็ขอปิดคลิปไปเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอบ